สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Shyss Channel นะครับ วันนี้จริงๆก็บอกเลยนะครับว่าไม่มีอะไรมากผมแค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการที่ผมอะไปจ้างคนมาเปิดการันตีเพื่อหาหูฟิกนะครับแล้วก็ประดับเบิลเผื่อจะเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่ตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าจะหาดีไหมหรือว่าไม่ดีนะฮะก็เลยแบบว่าเออลองมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองดู คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคนคือผมมาเมื่อวานผมไปเก็บเวลอยู่ที่ด้านแลบชั้นสองนี่แหละแล้วทีนี้ก็มีการพูดคุยกับคนในตี้นะฮะแล้วก็แบบพูดคุยกันแบบมันมากเลยถูกคอมากเลยนะฮะสุดท้ายนะฮะก็คุยกันยาวมากๆเลยนะฮะคุยตั้งแต่แบบเวลกันตั้งแต่สองทุ่มยันแบบตีสองตีสามใช่ไหมเออผมก็ถามข้อมูลไปเขาซะเยอะเลยแบบได้ข้อมูลดีๆมาเยอะมากแล้วทีเนี้ยเออมัน <laughs> และในการที่ผมไปคุยกับเขาอ่ะมันก็ทำให้ผมเกิดกิเลสไงคือทุกคนเขาป้ายยาผมครับให้แบบไปหาซื้อการันตีอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยแบบว่าเอ้ยได้ดิ <laughs> หลังจากนั้นนะครับผมก็เลยแบบว่าเออไป search Facebook นะครับที่มันเป็นเฟซที่มีกลุ่มซื้อขายกันในกลุ่มเซิร์ฟเวอร์บาโฟนะครับทีนี้ผมก็เลื่อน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 เพื่อหาคนรับจ้างราคาเปิดซึ่งราคาหลักๆมันจะอยู่ประมาณ แปดพัน แต่ว่าผมอะเคยเจอคนรับ เจ็ดพันสามร้อย แล้วทีนี้ผมก็อยากได้ราคานั่นไงสุดท้ายผมก็ทักไปต่อทุกคนเลยนะฮะไม่มีใครลดให้ผมเลยจนแบบมาเจอกับคนนึงเขาเขาขายอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย แล้วทีเนี้ยในโพสต์เขาอ่ะก็เขียนว่าหากได้หากได้การ์ด Orc Hero เปิดฟรีจะคืนเงินทุกบาทโอ้ยแบบเออผมก็สนใจไงผมก็เลยทักไปถามเขาว่าเออผมอยากได้สักสองชุดเออเป็นหมื่นห้าได้ไหมตกประมาณห้าร้อยฟองต่อเจ็ดพันห้าอะไรประมาณเนี้ยเออผมก็เลยทักไปถามเขาเขาก็เลยเขาก็โอเคเขาก็ตอบตกลงหลังจากนั้นผมก็เลยทำการแบบโอนเสร็จสรรพใช่ไหมก็รอเขาเปิดซึ่งแบบระหว่างที่รอทุกคนผมก็ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆแต่ว่าจริงๆก็ไม่ใจเต้นมากหรอกเพราะว่าจริงๆผมก็รู้จักเออพี่ที่เขารู้จักอีกคนนึงนั่นแหละคือผมก็อยากให้เขาได้การ์ด Orc Hero ไงเพื่อที่แบบผมจะได้แบบเปิดฟรี <laughs> เออสรุปแล้วนะฮะหลังจากตอนนั้นอ่ะผมก็เลยนั่งรอดู stream เขานะครับเขาก็เตรียมตัวขึ้น stream เหมือนว่าพี่เขาก็ทำคอนเทนต์เช่นกันแบบว่าคอนเทนต์เปิดไข่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็รอพี่เขาแบบขึ้น stream ผมก็ไปนั่งดูอยู่ผมก็ลุ้นว่าเอ้ยจะได้อะไรนะจะได้อะไรนะทีเนี้ยก็เริ่มก็เริ่มเปิดไข่เลยใช่ไหมผมก็นั่งดู <laughs> แล้วก็คุยกับคนขายไปด้วยนะฮะนั่งดูอยู่ไอ้นี่เขาก็เปิดไปเรื่อยๆนะแบบเปิดแบบซื้อมาหนึ่งหมื่นฟองเอ้ยหนึ่งพันฟองอะทุกคนแล้วมันแบบเท่าไหร่อะประมาณถ้าถ้าคิดเป็น rate ตอนนี้นะครับ ศูนย์จุดแปด หนึ่งพันฟองก็น่าจะประมาณ สามหมื่นหกพัน ใช่ไหมแล้วแต่ว่ามันก็จะมีโปรเอ่อที่ว่าเป็นสเปนโปรโมชั่นสำหรับตอนเดือนนี้นะครับที่ว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาวันพฤหัสถ้าหากสเปนเอ่อสเปน cash เนี่ยจะจะได้กล่องสุ่ม costume ที่ว่ามันมีปีกวาด้วยอันนั้นก็เห็นเขาขายกันราคา หนึ่งพัน นะครับผมก็นั่นแหละก็เลยแบบว่าเออรอดูเขาเปิดทีเนี้ยเขาก็เปิดไปเรื่อยๆใช่ไหมเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆผมก็ดู stream แล้วชื่อเขาขึ้นแบบบ่อยมากอะทุกคนแบบได้ปากโป่งได้หมวกเสือได้ปีกเยอะมากๆแล้วทีเนี้ยเปิดไปจนถึงแบบสองร้อยฟองทุกคนการ Orc Hero drop อะ <laughs> แล้วพี่เขาก็กรี๊ดกลาง stream เลย เฮ้ยแบบว่าการ Orc Hero มันก็ประมาณห้าหกหมื่นใช่ไหมแล้วต้นทุนเขาอะมันแค่ประมาณสามหมื่นหกแล้วทีเนี้ยหากเราแบบไปรวมกับ spend โปรโมชั่นอีกอะ spend โปรโมชั่นอีกก็ลดไปอีกพันหนึ่งก็เหลือสามหมื่นห้าใช่ไหมการ์ดได้ได้การ์ด Orc Hero มาตั้งแต่สองร้อยใบแรกอะมันขายได้ประมาณห้าหมื่นคือมันก็ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะแถมยังได้กำไรอีกประมาณหมื่นห้าด้วย ทีเนี้ยเขาก็เปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็แบบก็หมดใช่ไหมแล้วก็ลองมาสรุปยอดผมก็ดูดูซ่อมเบิ่งอยู่เด้ออะไรเงี้ยแต่ว่าโหได้เป็นแสนเลยนะฮะเพราะว่าแบบได้การ์ด Orc Hero ได้เอ่อ magic card อัลบั้มอย่างละใบ แล้วก็ได้หมวกเสือเนี่ยหมวกเสือได้ตั้งสองสามอัน แล้วก็ได้ Wing of Happiness เนี่ยสองอัน แล้วก็ได้ปากโป่งแบบเยอะมากๆ แล้วก็แหวนหนึ่งปีแบบ คือมันรวมๆแล้วประมาณหนึ่งแสนอะคือต้นทุนเขาอยู่ที่ประมาณสามหมื่นห้าใช่ไหมเขาได้หนึ่งแสนสรุปแล้วอ่ะเขาแบบไม่เสียอะไรเลยนะ แล้วก็ได้เงินไปฟรีๆหกหมื่นห้าประมาณนั้น ผมก็เลยแบบว่าเออเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง แล้วผมก็จะมาอวดด้วยแหละว่าผมอะ <laughs> ได้การันตีฟรีว่าเพราะว่าพี่เขาว่าเปิดได้การ์ด Orc Hero นะ สุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่โชคดีที่สุดก็คือผม <laughs> อืมผมจ้างไปหมื่นห้าใช่ไหม มันได้การ์ด Orc Hero ตอน สองร้อย ใบแรก ทีเนี้ยเขาก็คืนมาให้ผม เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วทีเนี้ยพ่อค้าเขาก็ใจดีมากๆเลยแถมเอ่อปาก เอ เอส พี ดี ราคาประมาณ สามพัน ให้ผมอีกหนึ่งใบอ่ะทุกคน ก็คือให้สรุปแล้วว่าผมอ่ะเอ่อได้คืนมา เจ็ดพันห้าร้อย บวก สามพัน เท่ากับว่าได้คืนมา หนึ่งพัน กับอีก ห้าร้อย แล้วทีเนี้ยเขาก็แถมพวกเซต Lucky Shadow มาให้ผมอีก แบบโอ้ยพ่อค้าเขาแบบน่ารักมากๆอ่ะ เออ นั่นแหละ ไม่จริงๆผมแค่จะมาอวดว่าผมอะสรุปแล้วผมจ้างคนเปิดการันตีสอง สองอะไรนะ สองอันน่ะ เพื่อหาหูฟิกกับประดับโบอะในราคาแค่ ห้าพัน สองอันนะทุกคน เพราะว่าผมมาจ่ายไป หมื่นห้าพัน ใช่ไหมแต่เขาคืนมาให้ผมประมาณ หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าร้อย เท่ากับว่าผมเสียไปทั้งหมด สี่พันห้าร้อย แบบเราได้ของอะที่โคตรโอเคอะมันจะช่วยเปลี่ยนชีวิตผมไปทุกคน get feel ปะคือผมลองคำนวณดูแล้วแหละ เราลงทุนในวันนี้เพื่อแบบลุยกันในอนาคต เพราะว่าผมก็คาดว่าในอนาคตก็คงจะแบบได้อะไรดีๆ ผมก็จะแบบลุยกันต่อไปอะไรประมาณนั้น เข้าใจ feel ใช่ไหมนั่นแหละก็เลยแบบจริงๆแล้วมาอวดว่าผมอะได้ประดับหูฟิกแทบจะราคาฟรีนะ <laughs> ถ้าใครต้องการก็ลองไปหากันดูนะครับ <laughs> เผื่อเผื่อจะโชคดีแบบพี่เขาที่แบบเปิดได้การ์ด Orc Hero แล้วก็ใจดีแถมของให้ผมเยอะเลย วันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายมาบ่นอะไรก็ไม่รู้งงมาก เจอกันนะครับ ใครฟังเรื่องนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เผื่อผมมีประสบการณ์แปลกๆจะได้เอามาเอ่อเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะ วันนี้ก็ไปจริงๆแล้วครับ บ๊ายบาย